สวัสดีครับ พบกับ Make It Happen อี พี ที่ สิบเอ็ด ผมอาจารย์ Wiroj Sowanna ครับ สู้ได้เพราะใจสุข ชีวิตคือการเดินทางครับ รถเดินทางด้วยน้ำมัน แต่ชีวิตคนเราต้องเดินทางด้วยจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณที่ต่อสู้ คือจิตวิญญาณที่มีพลัง มีความสุข และจิตนั้นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า วันหนึ่งมนุษย์เราก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่จิตก็เพียงแค่ทิ้งร่างนี้ไว้ แล้วก็เดินทางต่อไป จิตที่อ่อนแอ จิตที่พ่ายแพ้ จะทำให้ชีวิตเราตกต่ำ เพราะจิตนั้นขาดความสุข มีแต่ความกลัว ความวิตก ความกังวล ความฟุ้งซ่านมีแต่สร้างความยากลำบากให้กับตนเองและคนรอบข้าง การต่อสู้ที่แท้จริง คือการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณชีวิตคือของขวัญที่ล้ำค่า ดูแลให้ดี และการดูแลชีวิตที่ดี คือการอยู่กับปัจจุบันขณะจิต เพราะเราจะต้องเดินทางอีกแสนไกล กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางยังมีเหตุการณ์และเรื่องราวอีกมากมายที่เราจะต้องใช้ความอึดและทรหด Adversity Quotient สู้กับปัญหา เราต้องเดินทางไปพร้อมกับจิต จิตเป็นที่เกิด จิตเป็นที่อยู่อาศัย เราต้องดูแลจิตตลอดการเดินทางของชีวิต จิตเป็นพลังงานที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน แต่รับรู้และสัมผัสรู้สึกได้ จิตเป็นสิ่งที่ยากที่จะพิชิต โชคชะตามักบังคับให้เรายอมแพ้ เราคือผู้คุมชะตาของตัวเอง อย่าท้อถอยหรือเรียกร้อง จงก้าวข้ามความกลัว ความโกรธและน้ำตา จงอยู่กับจิตแท้คือความสุขสงบ อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรง มันไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่ความหายนะ จงถ่อมตน มีความเห็นใจเข้าใจช่วยเหลือบนเส้นทางของชีวิตที่เราเดินทาง โดยไม่ถือว่าเป็นบุญคุณ ที่ต้องตอบแทนแต่ให้ส่งต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ถนนความสำเร็จสีขาว จงสร้างความไว้วางใจ ความร่วมมือ เราจะอยู่กับปัญหาได้โดยปราศจากความทุกข์ และเมื่อเวลาการเดินทางของชีวิตสิ้นสุดลง เราจะไม่เสียใจกับความผิดพลาด เราจะไม่เสียใจกับความล้มเหลวกับสิ่งที่เราทำ แต่เราจะเสียใจกับสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำ เพราะเวลามันจบลงแล้ว เวลาของชีวิต ยืมกันไม่ได้ ซื้อขายไม่ได้ สะสมไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ตัดสินกันด้วยเวลา แล้วพบกันในเรื่องของ เอ คิว บนเส้นทางชีวิต ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไร ที่จะให้ เอ คิว ในการนำทางของชีวิตเพื่อไปสู่เป้าหมาย ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่